สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ไปไหน เมื่อคืนก็ขับรถพาเด็กไปเล่นก็กลับมานอนนะคะ แล้วก็ตื่นเช้าก็ยังใส่ชุดนี้อยู่ชุดนอนแต่นะคะ อาบน้ำแปรงฟันแล้วนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยแปรงฟันทาเซรั่มแล้วนะคะป้าจุงเซรั่มมาให้เนาะแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นอยู่นะคะ ก็เลยทำเป็นคลิปนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ พามาชมตลาดเช้าบ้านน้องเคซี่นะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้างไปเราไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนเช้าๆก็จะมีนะคะ ผู้คนนะคะ ผ่านไปผ่านมาไปเหตุการณ์เหตุงานนะจ๊ะเพิ่นก็มาแวะซื้อ ก็ได้โฮมดีแท้เนาะ มามีแม่สวัสดีจ้า อันนี้ก็จะมี ต้มเส้นนะคะ มีก๋วยจั๊บนะคะนี่จะแบบอร่อยคือกันโอ้จั๊บอันนี้ถุงละเท่าไหร่คะ
20
ถุงละ20 บาทเองค่ะนะคะพี่น้องนะคะ คุณยายขายกุ้งปะโอ้ยกินก้อยกุ้งใช่ฮะนี่ โทรหาพ่อก่อนนะคะ ก้อยกุ้งแซ่บๆอ๋อ จิโป่มก็มีกุ้งก็มีพี่น้องค่ะ
ตัวนี่
ก้อยกุ้งแซ่บเด้อเดี๋ยวนะคะ
50มีจักตัวมีกี่ปุ่มด้วย
เดี๋ยวหนูโทรถามพ่อก่อนว่าจะกินก้อยกุ้งไหม ก้อยกุ้งค่ะ ก้อยกุ้งแซ่บๆก้อยกุ้งแซ่บๆนะคะ
สดสดสิ
สดๆเลยนะคะ ก้อยกุ้งแซ่บๆนะคะ
โอ้เยอะเลย
เอาคือบ่แถมอาหารคือแถมเพิ่นไว้ลำเอียง
เอา50ต้นแม่
50บ่ใส่คือว่า40 3 ถ้วย50สิ
50 บ่พอสามแถมตักใส่
สิ บอกเอานี่ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปก้อยกุ้งนะคะ FC อร่อยอร่อยยั่วๆนะคะ ก้อยกุ้ง ร้านที่2ไก่ทอดนะคะ อาหารมากมาย ลอตเตอรี่ก็มี
ได้ยังได้กุ้ง
แต่กุ้งไปก้อยก้อย ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
ใหญ่อะไรบุ อยากข้าวเดียว
อันนี้ก็จะมี นึ่งปลา ประกอบก็มียังไม่สุกนะคะก้อยกุ้ง
แล้ว แล้ว
จ้ะ นะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะว่าบักกอกบานลูกเคยเป็นซับหัวเก็บแถวกอกบานลูกเคย
มีเวรซึ่งกันและกัน
สวัสดีค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเท่าไหร่คะนี่
10 บาทค่ะ
10 บาท10 บาท อันนี้ก็
12 บาทต้มเนื้อ
อันนี้เปรี้ยวสุกรเปรี้ยวเนื้อ
เปรี้ยวโค
นะคะ เปรี้ยวโคนะคะ
เปรี้ยวโค12 บาท
โอเคดีแค่นี้นะอันนี้ก็ห่อเขาได้เนี่ยโอเคดีค่ะ
25
25นะคะ ข้าวไก่กรอบ25ข้าวมันไก่25เออเลิศเลิศเลิศ เฮ็ดดีพี่น้องค่ะพุ่นนะน้ำจิ้ม นะคะเลิศมากค่ะ อันนี้ก็เป็นประเภทหมก หมกกบจ้า
หมกกบ
หน่อไม้
แล้วก็หมกปลาซิว
อันนี้ซุปหน่อไม้ส้ม ป่นปลาเค็ง
ต้มปลาสร้อยก็มีค่ะ
ต้มปลาสร้อยอาหารมากมายจ้า ตอนเช้าๆผู้คนก็ มาซื้อนะคะ
อะไร
อยากกินหยังเราก็เลือกซื้อเอาเลยอยู่นี่เห็นบ่นี่ นะคะเห็นไหมคะ
มีอยู่ มาซื้อนะค่ะอยากขาย
แกงผักขี้เหล็กค่ะลาบ
ปลาไหม้สมปลา
อันนี้ก็แกงอย่าสิลงหม้อกันเด้อ
สมปลาแห้งปลา จ้า
แกงผักขี้เหล็กลาบปลาดุก
หมกปลาหมกเกี้ยนเสียวไม่เจ้า
ห้ามลงหม้อกัน ห้ามลงหม้อกันนะคะ
วาง
มาดูร้านนี้นะคะ ร้านสุดท้าย นี่นะคะ ก็เป็นกล้วย กล้วยอีอ่องบอก
กล้วยหอมบาทจ้า
กล้วยหอมบ้านหวี
ขีดละ 20
ละ 20 30นะคะ
30ค่ะ บาท
ลาบหมู มะเขือกระจานละ10เด้
ค่ะจานละ10 บาทจ้า
นะคะ อาหารแจ่วบอง อันนี้ส้ม
จอมกุ้งค่ะอันนี้เป็นมัมค่ะถุงละ10
อันนี้จ่อมกุ้ง
บาทจ้ะ
จ่อมกุ้งก็มีมาใส่จ่อมกุ้งคือเฮ็ดดีแท้ อ๋อจ่อมกุ้งก็เป็นตาแซ่บพี่น้องนะจ่อมกุ้งค่ะจ่อมกุ้งจำเบะเบะ กระบาดนี่
10 บาทค่ะ
เอาจ่อมกุ้งไปกินกันนะ
เอาแน่ข่าวแน่
เราจะเอาจ่อมกุ้งไปด้วยนะคะ กินไม่กินไม่รู้แหละแต่ซื้อไปก่อนนะคะจ่อมกุ้ง
อันนี้ต้มนอไร10 บาท
อยากกินจ่อมกุ้งค่ะนะคะ แล้วก็ก้อยกุ้งค่ะเมนูกุ้งกุ้งค่ะวันนี้เราใช้น้ำกันกันเลยจ้ะ
อุ้ยหนูโอ้อันนี้ใส่น้ำปูซะเนาะ ไปก็ยังมีปาด
หนูได้จ่อมกุ้งนะคะ แล้วก็กุ้งสดๆไปก้อยกุ้งนะคะ วันนี้เราก็จะไปอยู่กับน้องภูมิพ่อไปหาปลาแล้วจ้า พ่อบอกว่าอย่าไปอย่าตามไปมันจื้นพลังสิ บรรยากาศตอนเช้าๆด้วยค่ะเด้อ นี่เห็นไหมก็จะมีร้านค้าตรงนี้นะคะ นี่ ขายของ เดี๋ยวสิบ่ว่าสิบ่แวะเพิ่นร้านสุดท้ายเพิ่นสิว่า
รับเขาแยกบ่ค่ะ
ร้านสุดท้ายก็จะมีไส้กรอกเนื้อหมู
ค่ะ
ปิ้งสดๆนะคะ ปิ้งจากตรงนู้นค่ะบ้านหลังนู้นแล้วก็ มาขายตรงนี้นะคะ บ้านแล้วก็งามตัวเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบ้านได้กินสิคือบ้านในเมืองเนาะ สวยงาม ได้ยินเขาจะมาทำถนนตอนไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ สงสัยปีหน้า
ตอนไหน ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละใช่ไหมคะยังไม่เห็นมาไหนเลย
เพราะว่าสงสัยหมดงบแล้วคิดว่าเบิ่งราคานอกแล้วสิบ่เข้ามาอีกเลยคิดว่า
อืม คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
แมนสิปีหน้าผู้ใดคิดว่ายังสิเริ่มต้นใหม่
แต่ว่าปีหน้าปีใดล่ะเนาะ
แมนเออแล้วแต่เขาเนาะ
ขายจนเฒ่า นะคะ
ขายจนเขาไล่หนี้พุ่นละ
แม่นจ้ะขายส่งเขาเจ้าไล่หนีนะคะ เห็นไหมคะที่แรกก็ชาวบ้านก็กระตือรือร้นนะคะ แต่จริงๆแล้วระบบงานมันก็ช้านะคะ สวัสดีค่ะคุณ
ตาย
น่ะปอกหน่อไม้แล้วคุณน่ะ
อะไรค่ะ
ปอกหน่อไร่หน่อไร่ ลาบหมู
อันนี้
ซุปเห็ด
ซุปเห็ดค่ะอันนี้ลาบไก่หมก
ซุปเห็ด ดักแด้
จ้าหมกหม้อปลานิลค่ะ
หมกหม้อปลานิ่น
หมกหม้อปลานิลค่ะ
อ้ายปัด ปูผัดผงกะหรี่
จ้ามีทั้งอาหารไทยอาหารลาวลูก
ผัดอะไรนี่ เลิศแจง
ไม่ก็ได้ ไม่กี่สิบบาท
ไข่มีเด็กเป็นไล่
ต้มจืดโอ้ยอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ไล่ดอกไม้
ขายดีขายดีนะคะ เดี๋ยวหนูจะซื้ออันนี้ไปกินตอนเที่ยงนะคะ หนูจะเอาข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ซื้อไว้กินตอนเที่ยงนะคะ ตอนเช้ากินก้อยกุ้ง ตอนเที่ยงกินข้าวมันไก่จ้า เขาก็จะมีน้ำซุปให้นะคะ เฮ็ดดีเนาะใส่กระปุกกระเปิก เออทำเลิศนะคะ FC เดี๋ยววันไหนเราทำโรงทานเราก็จะมาซื้อแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปเลยนะคะแจกแจกแจกไปวัดเนาะ
อะไรคุณลูกขา หมู่บ้านเขาอะไร อะไรลงแพร่หมู่บ้าน
ไปยางมันถามอยู่ว่ากินตำบักหุ่งแล้วหนูอยู่บ้าน
จากว่าแม่ยังแม่ไป เขาชวนแม่กับไปลองแม่ว่าได้เสียเงินร้อยฉันกินฟรี
บ่
บ่มีบักม่วงว่าขายติไม่หันมาเสียไปเดี๋ยวนี้
เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูก็ได้กุ้งเนี่ยสุอย่างใหญ่ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง วันนี้ไม่มีแก้วมังกรค่ะ ทอดไก่ใหม่ๆเลยจ้า เฮ็ดขายเฮ็ดโจ๊กว่าไหวติ
มันยาก
ยากแล้ว มันสิมาโจกมาจับมานั่นมานี่หลายอย่างหลายแนว อันนี้ก็มีเพิงแล้วนะคะ จะคือขายผลไม้จะคือสแลนมาทางนี่ละยาย
ก็อยากกะยังเนาะค่ะ
อยากกันอย่างนี้ดีเรามาจบคลิปที่ร้านแรกนะคะแม่คือได้โฮมนี่เสียผู้ใดเฮ็ด
ของแม่ยายล่ะ
ของมีร้านบ่แต่เขาขายยามมื้อเช้าอยู่นี่
เราว่าเราก็ขายยามเช้าแม่เลยนะ
ขายโลด
แต่ว่าเราขายยามมื้อแลง
โอเค
ยามมื้อแลงแม่ก็ไปพุ่นยามมื้อเช้าแม่ก็
บ่มื้อนี้ไปเก็บขยะทางไหนมื้อนี้ไปเก็บทางไหนคะ ทางคุณไปย่างไหนคะ มื้อเอิญเด้อ จบคลิปที่นี่แหละค่ะ บ๊ายบายค่ะ FC บ๊ายบายค่ะ FC อาหารเยอะแยะเลยค่ะ